ສະບາຍດີປ້າລຸງ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງມອດຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກໍຕອນ 12 ໂມງປ້າລຸງເອີຍ. ນ້ອງມອດມາຈາກບ້ານໂນນສູງ ກໍເຫັນນ້ອງຢ້ຽມຊອຍໝາກຫຸ່ງ ກຳລັງຊິຕຳປ້າລຸງເອີຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ກຳລັງຍຳບັກຫຸ່ງປ້າລຸງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຊິຕຳຊົ່ວ.
ກຳລັງຕຳ.
ຕົກປ້າລຸງ ຝົນຕົກ. ດຽວນ້ອງມອດພາໄປເບິ່ງປ້າລຸງ.
ຈັກໜ້ອຍແດດ
ຝົນຕົກ ຈັກໜ້ອຍແດດ ຈັກໜ້ອຍຝົນພຸ້ນ. ຝົນຕົກປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ຕົກ ນ້ອງໝີນອນປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ຝົນຕົກ. ຊິໄດ້ໄປຢູ່ບໍ່ຕະຫຼາດນີ້?
ຈັກ.
ໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນນະ. ຕຳໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນ ເພິ່ນວ່າຊິຕຳຊົ່ວປ້າລຸງເອີຍ.
ມັນເດ້.
ພໍແລ້ວ ເອົາຫຍັງຫຼາຍແທ້. ງຸ່ງກະເຄິ່ງໜຶ່ງກະບໍ່ນານະ ປ້າລຸງເອີຍ ຊື້ໃນຕະຫຼາດເຊົ້ານີ້. ນ້ອງບີນອນປ້າລຸງ.
ຍັງໜາຢູ່.
ໂຕ ໜາພໍແລ້ວ. ເອົາເຂົ້າປຸ້ນມາບາດນີ້. ດຽວຖ້າເບິ່ງບັດເພິ່ນຕຳປ້າລຸງ. ຕຳແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ຊື້ກໍໄດ້ຄຸ້ມຢູ່ປ້າລຸງເອີຍ. ໄດ້ປາແດກ ບັກນາວ ບັກພິກ ໂອ້ ບັກຫຸ່ງກໍໝາກບັກໃຫຍ່ນະປ້າລຸງເອີຍ. ນີ້ເພິ່ນຕຳ. ກະທຽມພ້ອມ ກະທຽມນັ້ນໃສ່ນີ້
ແຖມ.
ກະທຽມ ພິກກໍໄດ້ເນາະ ພິກກໍໄດ້ ເຜັດຢູ່ບໍ່ພິກ?
ຊີມເບິ່ງເຖາະ.
ຊີມເບິ່ງນ້ອງມອດ.
ໃຫ້ນ້ອງມອດຊີມໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ໂອ້ຍ ຂອງແຊບວ່າຊັ້ນ. ນີ້ແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ ອາຫານກິນທ່ຽງປ້າລຸງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຊົ່ວ ຕຳບັກຫຸ່ງ. ບໍ່ປຸງກ່ອນບໍ່?
ປຸງກ່ອນກໍໄດ້.
ໝາກເລັ່ນໝາກໜຶ່ງບໍ່? ໝາກເລັ່ນໝາກໜຶ່ງ. ປານໝາກເລັ່ນ ໝາກເລັ່ນລົງປ້າລຸງ. ບ້ານນ້ອງມອດເອີ້ນໝາກເລັ່ນ.
ໝາກເຂືອເທດ. ວ່າຝົນກໍຕົກແຮງແທ້ເດຍ.
ຈ້າ ບັກນາວບັດນີ້ປ້າລຸງ. ອູ້ ເປັນຕາຊິສົ້ມແທ້. ນີ້
ປາແດກ
ປາແດກປຸງ ບໍ່ແຊບນະ ໃສ່ປາແດກປຸງເທົ່ານັ້ນ.
ปลาแดกนี่ โอ้ ฝนก็ตกแฮงขนาดพุ้นนะ พอแล้ว ก็เลยปรุงลง มื้อนี้น้องเยี่ยมลงตำเองป้าลุงเอ้ย หากสิบ่ได้ยินเลยป้าลุงเอ้ย ฝนตกแฮงขนาด แป้งนัวมัน ใส่หลายแซ่บหลายป้าลุงเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นข้าวปุ้นป้าลุงนี่ ข้าวปุ้น นั่นก็สิเป็นหมากหุ่ง ใส่บักหุ่งลงป้าลุง โคกน้อย เสียดายแต่โคกน้อยป้าลุง ข้าวปุ้น ใส่บักหุ่งลงไปแล้วป้าลุง โอ้ เป็นตาสิบ่เผ็ดเนาะ เสียดายแต่โคกน้อยป้าลุง บ่เผ็ดดอกเบิ่งนี่ เป็นตาสิบ่มีน้ำ ข้าวปุ้น บาดนี้ป้าลุงใส่ข้าวปุ้น คือใส่น้อยเด้อ ข้าวปุ้นมันน้อย
กินบ่เบิดดอก
โคกน้อยโพดเนาะ
น้อย ไปอีกจังได๋
บ่น้อยบ่ซั่นนี่ ผักก็บ่มีบ่ลุง บ่มีผักแกล้มเด้นี่
บ่ บ่
บ่มักบ่
กินเพียว
ผักบุ้งก็บ่มี แซ่บอยู่ ซิมเนี่ย เอาแซ่บๆ ได้
เหยาะซะก่อนป้าลุงเด้
น้องอย่ามาเหยาะซะก่อน
มันบ่นั่นได้ เอาแห้งโลด จอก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 เลย
ซิมก่อนเพิ่นว่า ตัวน้องเยี่ยมให้ดูพู้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินป้าลุง ผักก็บ่มี ตำโหลดๆ เลยป้าลุง กินแล้วป้าลุง เข้ามาป้า
บ่ ป้าบ่อยากป้า
น้องเยี่ยมกินก่อนคนเดียวเลยป้าลุงเอ้ย
รับรองว่าแซ่บมาก
ผักอิหยัง ผักอิหยังอะ
หอมเสริม
ผักหอมเสริมป้าลุง ผักแกล้มก็ได้ บ่มีผักบุ้งป้าลุง
มากัดก้อย
นี่ก็มากินข้าวกับปุ่นแล้ว น้องบีหาก็ตื่นนอนป้าลุง
โอ้ย ฮ้อนเด้
โห ทางผู้กับมืดตื้อเลยปู่ป้าลุงเอ้ย ฝนตกเมื่อกี้นี่ก็มาเป็นบาด ไปตำงูนฝนกับป้าลุง
ตกตามงูน
แม่น พอน้องมอสไปใส่ก่อน
พอน้องมอสไปหาขี้ซี่
เออ พอน้องมอสไปหาขี้ซี่ป้าลุงเอ้ย น้อยแม่
มาอยู่กินกินอยู่ ดิ้ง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 
มา เข้าไปกินแล้ว กล้องสั่นน้องวี หยอกป้าลุงเอ้ย แม่น้องมอสเข้ามาเลย เอ้า ไปขึ้นมาขาทางนี้ กินสองคนป้าลุงเอ้ย พอน้องมอสปาขี้ซี่ป้าลุง
สบายดีพี่น้อง เริ่มกินข้าว
มันคือจากมืด แต่ว่ามันเหลื่อมเด้อป้าลุงเอ้ย ทางเทิง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนป้าลุงเอ้ย
น้องเยี่ยม
เข้าไปกินแล้วน้องวิ
กินนี่
น้องวิหาก็ตื่นจากนอนบ่ไปกินเลย แซ่บบ่น้องเยี่ยม
แซ่บ
แซ่บน้องเยี่ยม
ตำเองแซ่บเองนะป้าลุงเอ้ย
เข้าไปกินแล้ว หือ เข้าไป
ปลาแดกก็เจ้าไข่ตำหมู
แซ่บ
มันปลาแดกปรุงแท้ จะเอาปลาแดกมันนั้นขาย
โอ้ คือจากมืดมืดไว้ทางเทิง มันจากเหลื่อมป้าลุง แซ่บบ่แม่
แซ่บ หากินมันปลาแดกบ่ค่อยอันนั้น มันปลาแดกปรุงแซ่บ แซ่บกว่านี้เหรอ อันนี้มันสม หืม
มาแม่มากินหน่อยมาแม่
มากินตำมั่วก่อน
โอ้ ฝนก็บ่ตกให้คัก บ่ตก ตกให้แหน่ ตกพอหยี่ๆ บ่ไปตลาด ตลาดนำบ่ มากินเลย
เศร้าเลยเด้ฝนตก
เช้าไวขนาดป้าลุงเอ้ย โอ้ บ่ได้ว่าบักกินอ่อนมันเนาะ
กินอ่อนเนาะ
เออเนาะ
มันคืออยากมืดวะ มันเห็นบ่คักป้าลุงเอ้ย เห็นบ่คักก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเอ้ย มันเห็นบ่อยากคัก
ถ้ามันไม่พอสำหรับผมเป็น
เป็นยาก อ่ะ ฮอดนี่ก็น้องมอสก็จะขอลาไปกินป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี